ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ดาวประจำตัวของชาวกันจะมีการโคจรย้ายถึง2ครั้งนะคะ ก็คือดาวพุธนอกจากนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวการเงินยังคงเป็นมหาอุดนะคะ ในภาพรวมส่งผลอย่างไรกับชีวิตของชาวกันบ้างไปอัปเดตกันได้ท่านใดลัคนาราศีกันรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 กันยาถึง 14 ตุลาก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งนะคะ สำหรับดวงดาวในช่วง 5 ถึง 28 กุมภานะคะ เริ่มต้นด้วยดาวพุธโคจรย้ายวันที่ 5 นะคะ โดยดาวพุธของชาวกันก็คือดาวประจำตัวนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องงานด้วย ตั้งแต่วันที่ 5 นะคะ จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะ เป็นภพเรือนเรื่องปัญหาเรื่องอุปสรรคนะ ถือว่าดาวตัวตนเข้าไปอยู่ในเรื่องนี้นะคะ เป็นช่วงเวลานะคะที่ชาวกันก็จะมีภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นได้นะ เนื่องจากไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะนะ ช่วงนี้จึงเป็นเรื่องภาระเลี้ยงดูนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับ การอุปการะส่งเสียต่างๆ หรือหมายถึงเรื่องการใช้เงินใช้เวลาใช้ความทุ่มเทไปกับเรื่องของลูกๆหลานๆหรือบริวารนะคะ อาจหมายถึงเป็นช่วงที่มักมีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะ มีภารกิจเกี่ยวข้องกับคนอื่นนะหรือมาพึ่งพาอาศัยได้นะในช่วงตั้งแต่ 5 กุมภาพันธ์ไปนะคะ นอกจากนี้เรื่องงานการต่างๆ เมื่อโคจรเข้าสู่ภพเรือนนี้นะคะ ถือว่าจะเป็นช่วงที่การงานต้องรอบคอบมากขึ้นนะคะ มีความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องการติดต่อสื่อสารได้ เนื่องจากดาวพุธก็เป็นเรื่องติดต่อสื่อสารเอกสารนะ เป็นช่วงที่ต้องเคลียร์ตัวเลขหรืองบประมาณก็ได้ หรือไปเกี่ยวข้องกับงานที่เหนื่อยๆยากๆนะคะสำหรับในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์ก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนอริเพิ่มอีกดวงหนึ่งทำให้ชาวกันนะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์อาจจะมีดาวไปรวมอยู่ในภพอริถึง 3 ดวงด้วยกันนะคะ ช่วงนี้นะคะระวังอุปกรณ์สื่อสารมีปัญหาได้นะเป็นจังหวะเรื่องของการมีปัญหาอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ เรื่องราวทางการซ่อมแซมต่างๆเป็นได้ รวมทั้งจะเป็นช่วงที่การติดต่อสื่อสารเจรจาเอกสารข้อมูลผิดพลาดได้ง่ายนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังนะหากใครทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขเอกสารมากๆนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่อาจจะต้องพูดคุยกับเรื่องลูกหลานบริวารด้วยความใจเย็นด้วยเหมือนกันนะเรียกว่าเป็นช่วงที่เรื่องการสื่อสารในเชิงต่างวัยนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ง่าย เช่น ต่างวัยต่างความคิดต่างทัศนคตินะคะ มีเรื่องราวภาระสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือเป็นเรื่องความวุ่นวายยุ่งยากเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของผู้อื่น เรื่องแมลงต่างๆนะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการถูกรบกวนจากสัตว์อื่นๆรอบตัวได้นะเนื่องจากดาวไปอยู่ในภพอริหลายดวงก็เป็นความหมายเชิงนี้ได้เหมือนกันนะคะ บางท่านเป็นเรื่องราวในเชิงการใช้จ่ายเงินเพื่อการลงทุนช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เพิ่งริเริ่มสิ่งใหม่นะหรือว่า เป็นจังหวะลงทุนต่อเนื่องทั้งในเชิงงานก็ได้ หรือว่างานอดิเรกงานเสริมนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของการ ลงทุนทางอนาคตกับบุตรหลานดังนั้นเป็นช่วงที่ใช้จ่ายเงินเยอะได้นะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะช่วงนี้ยังคงเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนตรงกันข้ามกับตัวตนนะคะและดาวพระเกตุก็ทับลัคนาด้วยนะในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องราวทางการเงินที่มีกำลังแรงนะคะถึงแม้งานจะเหนื่อยยากนะหรือว่ามีความผิดพลาดได้ง่ายความสลับซับซ้อนเยอะนะคะอย่างไรก็ตามจะเป็นช่วงที่ มีเงินก้อนผ่านมือเข้ามานะคะเรื่องราวทางการรับผิดชอบงบประมาณเยอะๆมากๆนะหรือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีจังหวะหยิบจับรับเงินก้อนจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนนะคะการเข้าไปบริหารการเงินนะหรือได้เกี่ยวข้องกับเรื่องงบประมาณใหญ่ๆเยอะๆก็เป็นได้เหมือนกันเนื่องจากดาวศุกร์ของชาวกันนะคะก็เป็นความหมายเรื่องสุภะด้วยก็คือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของโอกาสเรื่องของความก้าวหน้านะคะสำหรับเรื่องราวทางโชคดีทางการเงินเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ตามก็มักจะมาพร้อมกับงานที่เหน็ดเหนื่อยนะคะอะไรที่ต้องทุ่มเทนะหรือว่าผ่านความยากลำบากอุปสรรคก่อนนะถึงได้รับเงินนะคะและที่สำคัญก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันเนื่องจากดาวศุกร์นะคะถูกกระตุ้นด้วยดาวพระเกตุช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการมีคู่กรณีเกิดขึ้นได้ง่ายดังนั้นเรื่องของการตกลงนะคะเรื่องของผลประโยชน์การนัดหมายต่างๆช่วงนี้ก็เลทเลื่อนได้นะหรือบางทีพูดคุยแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้อีกเป็นช่วงที่การสื่อสารก็ค่อนข้างมีปัญหาได้ง่ายนะคะก็จะเป็นจังหวะที่ชาวกันนะคะต้องใจเย็นๆใช้สติรวมทั้งรอบคอบนะกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะดาวพระเกตุที่ทับลัคนาช่วงนี้นะคะจะทำให้ชาวกันก็มีโชคแปลกๆได้เหมือนกันนะจังหวะได้หยิบจับรับเงินก็มีมารวดเร็วนะคะบางทีก็ได้เงินจากเรื่องผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์นะคะเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญานะหรือแม้แต่เรื่องของลูกค้าบางทีก็เข้ามาปุบปับฉับพลันนะคะเรื่องราวทางลางสังหรณ์จิตสัมผัสความฝันนะช่วงนี้โดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษนะคะอย่างไรก็ตามระมัดระวังเรื่องความฟุ้งซ่านคิดมากคิดเยอะก็ได้เหมือนกันเนื่องจากดาวพระเกตุก็ส่งผลให้กระตุ้นเรื่องความคิดไอเดียนะหากมันเป็นไปในเชิงสร้างสรรค์มันก็ส่งผลดีนะหากเป็นไปในเชิงกังวลคิดเยอะคิดมากก็เป็นได้นะคะเดือนนี้นะคะค่อนข้างเป็นเดือนที่เรื่องงานการของชาวกันนะคะก็ต้องใช้ความอดทนมากขึ้นเนื่องจากดาว การงานไปอยู่ในภพอรินะคะรวมทั้งดาวอังคารที่โคจรถอยหลังนะคะก็ไปอยู่ในเรือนการงานอีกทีด้วยทำให้เรื่องราวของ ภารกิจหน้าที่ในเดือนนี้นะคะบางครั้งก็วกวนนะคะงานแก้ไขบ่อยนะหรืออะไรที่ยังค้างคาไม่ชัดเจนในเชิงการงานการจบลงเริ่มใหม่ต่างๆก็เป็นได้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะเดือนนี้ดาวพฤหัสนะคะก็จะกลับมาโคจรเดือนหน้าประมาณกลางเดือนนะถือว่าเรื่องราวในเชิงผู้สนับสนุนนะคะทางการเงินของชาวกันก็กลับมาดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ค้าคู่สัญญานะคะเรื่องเงินทองที่เก็บเกี่ยวจากเรื่องสินทรัพย์นะไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมนะเรื่องบ้านรถที่ดินหมู่บ้านอาคารสถานที่นะคะหากเกี่ยวข้องกับเงินแหล่งนี้นะก็ถือว่าจะคืบหน้าขึ้นนะคะภารกิจบุตรหลานบริวารอุปการะเยอะหน่อยนะคะเดือนนี้บางทีก็จะเป็นการเสียสละเวลานะคะเรื่องของการมีภารกิจเกี่ยวเนื่องกันค่อนข้างมากนะอย่างไรก็ตามจะเป็นช่วงที่ ดาวศุกร์นะคะมีกำลังแรงนะส่งผลกับเรื่องราวทางผู้สนับสนุนช่วยเหลือก็พอมีนะเนื่องจากดาวศุกร์เป็นดาวเรื่องเสน่ห์นิยมนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์การคบหาในเดือนนี้นะคะเนื่องด้วยดาวศุกร์มีกำลังสูงนะในเดือนแห่งความรักนี้นะคะเป็นพินทุบาทเล็งลัคนานะเดือนนี้ชาวกันก็จะมี คนนิยมชมชอบมากหน่อยนะบางทีก็เป็นอัธยาศัยไมตรีของเรานะคะก็มักมาในรูปแบบขอคำปรึกษานะคะ ขอความช่วยเหลือต่างๆนะโดยช่วงนี้มักจะเป็นเชิงนึกถึงเรานะในเชิงอัธยาศัยไมตรีนะคะเรียกว่านึกถึงแล้วก็มีภาระมาให้ทำด้วยนะเป็นเสน่ห์แบบแปลกๆในช่วงนี้นะคะมีแนวโน้มได้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ได้นะอาจจะบางอย่างก็ไม่ได้ชอบแต่ก็มีคนเอามาให้นะคะหรือว่า ได้ข้าวของสวยงามนะคะธุรกิจประเภท อาหารการกินของใช้ของหอมต่างๆก็ถือว่าจะมีลูกค้ามาสนับสนุนนะแต่ก็มาพร้อมกับความจุกจิกบ้างลูกค้าเรื่องเยอะพูดคุยหลายครั้งนะลักษณะนี้เป็นได้นะคะ เป็นช่วงที่ความรักการคบหาหากเป็นคนต่างวัยก็ต้องใจเย็นๆนะเนื่องด้วยมีแนวโน้มพูดคุยช่วงนี้ก็จะ ขัดหูกันได้ง่ายนะคะทัศนคติก็มาจะสวนทางกันนะคะเป็นช่วงที่ใจเย็นๆกับเรื่องการคบหาก็ถือว่าบรรยากาศพอได้นะสำหรับเดือนแห่งความรักนะคะสำหรับเรื่องราวทางสุขภาพนะคะดาวรวมอยู่ในภพอริถึง3ดวงนะเรื่องที่ระวังก็คือเรื่องฟืนไฟนะคะเรื่องความร้อนนะหยิบจับข้าวของที่ร้อนต้องระวังนะคะ เป็นช่วงที่อยู่ดีๆนะคะอาการภูมิแพ้ก็กำเริบขึ้นได้เนื่องจากดาวพุธนะคะก็เป็นตัวแทนเรื่องภูมิแพ้ต่างๆนะคะเรื่องโรคภัยเกี่ยวข้องกับไข้หวัดนะคัดจมูกเจ็บคอลักษณะนี้นะคะ สำหรับในช่วงท้ายเดือนนะคะ27 กุมภาพันธ์ดาวพุธโคจรย้ายอีกรอบหนึ่งนะคะคราวนี้จะเข้าสู่ภพเรือนปัตตานินะคะก็คือไปอยู่ตรงข้ามกับตัวตนของชาวกัน มีกำลังไม่ค่อยดีนะคะแล้วยังไปเจอราหูคู่ศัตรูด้วยส่งผลโดยตรงนะคะกับเรื่องการงานเรื่องการสื่อสารนะซึ่งในช่วงท้ายเดือนนะคะชาวกันต้องระวังเรื่อง คู่กรณีนะคะเรื่องของการมีปัญหาเรื่องลูกค้าได้ง่ายเรื่องคำพูดต่างๆหรือแม้แต่เจอคนพูดไม่ค่อยดีเจอคนหัวร้อนนะเรียกว่ามันเป็นแรงดึงดูดทางดวงดาวที่มักจะเจอคนแปลกๆนะคะหรือสร้างปัญหาให้หรือระมัดระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในครัวเรือนนะกับคู่ครองนะโดยเฉพาะช่วงท้ายๆเดือนไปนะคะสำหรับดาวศุกร์ของชาวกันนะคะโคจรเป็นมหาอุดยาวนานกว่าปกตินะคะอยู่ค้างหลายเดือนนะดังนั้นเรื่องเงินทองนะคะก็มีความเป็นมหาอุดต่อเนื่องนะคะภาพรวมดวงชะตาหลายส่วนอาจจะเหนื่อยนะคะมีอุปสรรคบ้างแต่ถือว่าเรื่องเงินเรื่องทองยังคงหาได้นะคะมีแหล่งที่มาทางการเงินก็ขออวยพรให้ได้หยิบจับรับเงินก้อนกันทุกท่านนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ